ถ้าไปเฮ็ดบนมันผิดนั่น มันก็ผิด บนไหนมันผิดบนนั้นมันเป็นนรก อยู่หั่นนรก อยู่บนมันผิดหั่น บนไหนเพิ่นว่ามันผิดเนี่ยบนหันน่ะเป็นนรกแต่คันไปทำน่ะผิดโลด ผู้ใดไปทำมันก็ผิด ผิดเนี่ยก็ถ้าผิดเดี๋ยวก็เป็นทุกข์แล้วเดือดร้อน นั่นเรียกว่าตกนรก ผู้ใดเป็นทุกข์กับผู้นั้นเป็นสัตว์นรก นี่ นรกมันอยู่ที่ อาทินา ของผู้อื่นซึ่งบ่เป็นของเฮา ของไผก็ตาม บ่เป็นของเฮาอันนั้นล่ะเฮา ถ้าไปเอาขามสิทธิ์ผู้อื่นไปเอาไปทำไปเฮ็ด มันก็ผิดอีกนั่นก็ดีเพราะว่าของของผู้อื่นเขาบ่ได้ให้เฮาเฮาบ่ได้ซื้อเอา เฮาไปขโมยเอาไปลักเอา ไปปล้นเอานั่นก็ผิด หันก็เป็นนรกอีกหันก็ดี มันผิดไปทำเกิดเหตุเดือดร้อนเลยทุกข์ เขาจับ เขาตี ระแวงในจิตในใจทั้งกลางค่ำกลางคืน กลางเวียนกลางเว้นเป็นทุกข์เป็นร้อนบ่สบายใจ คนบ่สบายใจมันเป็นทุกข์ คนไปทำความผิด นั่นแหละคือคนไปตกนรก ผู้ใดตกนรกกับผู้นั้นร้อนผู้นั้นเป็นทุกข์ นรกมันมีอยู่ซุมื้อนี่บ่มีแต่ตายเดี๋ยวจึงเป็น มันเป็นเดี๋ยวนี้ ให้หูจักนรกเดี๋ยวนี้เฮาเข้าถึงนรกก็หูจัก เฮาพ้นจากนรกแล้วก็หูจักให้หูจักเจ้าของ ที่สร้างความดีความชั่วเมื่อไรพระพุทธเจ้าสอนว่าให้หูจักในปัจจุบันนี่ บ่แม่นว่าสวรรค์สิไปฮอดมื้ออื่นชาติหน้าผลจังสิหูจักนรกตายไปแล้วชาตินี้ชาติหน้าจังสิตกเดี๋ยวนี้ ตกเดี๋ยวนี้ นั่นของเขาเนี่ยมันผิด ไปลักมันสิ ไปขโมยของเขาผิดปีนี่ผิดเดียวนี่ผิดวันนี่ได้ไหมดีบ่ดีเขาฆ่าเขาตายเขายิงเขาจับไปติดตารางกันนะ นี่เรียกว่านรกมันมีอย่างสี่เพราะนรกมันอยู่บนไหนอยู่บนมันผิด ถึงอย่าไปทำผิดถ้าไปทำผิดเดี๋ยวมันผิดมันผิดเดี๋ยวมันตกนรกเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ ถึงแม้เราทำไป บ่มีไผหูจักเฮาคือกัน แต่เฮาหูจักตัวเฮาเอง ทำอยู่ผู้เดียวก็หูจักทำอยู่หลายคนก็หูจักทำอยู่ที่มืดที่แจ้งเฮาก็หูจัก ถ้าผู้หูจักแล้วก็ต้องหูจัก กาเมสุมิจฉาจาร ข้ามสิทธิ์ซึ่งกันและกันลูกลูกเมียเมีย ในครอบในครัวเป็นต้นนอกใจผัวก็บ่ดีนอกใจเมียก็บ่ดี ข้ามสิทธิ์กันลองมืออันนี้ก็เป็นทุกข์อยู่ ตกนรกอีก ตกนรก เขาเห็นเป็นบุคลาธิฐานเพื่อไว้ เฮ็ดต้นงิ้วว่าใหญ่เพื่อไว้ ผู้ใดขามชิดของผู้ใดก็ แก้ผ้าป้าเปื่อยขึ้นต้นไม้ต้นงิ้ว ผู้หญิงป้าเปื่อยผู้ชายก็ป้าเปื่อย ขึ้น อยู่ทั้งดุมเมื่อไหร่ หมากัด หมาบักใหญ่อยู่หันสองตัวมันกัดเอา ลูบขึ้นต้นงิ้ว คันดูขึ้นต้นงิ้วคันขึ้นต้นงิ้วน้ำงิ้วก็ช่องลงมา ปักเอา หนังขาดไปใส่ขาดไปมันก็บ่ตายเป็นหยังมันอยู่น้ำกำมัน สัตว์มันก็ดี เพิ่นเฮ็ดให้เห็นโดยตาเฮา เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนี่คือมันผิดนั่นเอง คันขึ้นไปฮอดยอดก็บ่เป็นตาอยู่อยู่ว่า ตัวงิ้วน่ะ แห้งที่ตอดหัวเอาถึงๆ กาที่ แห้งซบเล็กกาซบทอง มันบ่ซบธรรมดาคือซบแห้งมันซบเล็ก ขวดมันสิแกนบนอย่างนี้แกนกว่านี้ ถ้าแม่งกากับซบทอง มีแต่ซบจริงๆทั้งนั้นน่ะตอดหัวเฮาอีก ก็คือความรวดดอดกระวนกระว่าคือความผิดนั่นเอง หันลงมาจากพวกนิ้วอีก น้ำนิ้วก็ซ่องขึ้นไปอีกอ้าว อยู่จังซั่น หนังขาดสนานพังผืนก็มาเป็นทุกข์หลาย มาอยู่ทั้งรวมก็อยู่อะไรอีกมากันอีก ก็เพราะอารมณ์นั่นเองก็มีอื่นไกลเอียงดอก ทำแล้วก่อนที่ทำเฮาก็อยากทำไปเด็กเฮาก็ระแวง มีความเดือดร้อน ความเดือดร้อนในใจเฮาเรียกว่าไฟนรก มันเผามันผลาญอยู่จังซั่น บ่ได้สบาย เมื่อไรเรามีครอบมีครัวจังสิคือกัน ผัวบ่ฟังความเมีย เมียบ่ฟังความผัวต่างคนต่างคิดไปทะเลาะกันวุ่น เดือดร้อนขึ้น ลาพ่อลาเมขาดตีวีโบยกันสารพัดอย่างนั่นก็ตกนรก อันนี้ก็เป็นบาป ตัวให้เขาเสียสิ่งเสียของเสียอกเสียใจ เสียทุกสิ่งสารพัดเพราะความหล่อลวง อันนี้มันก็บ่แม่นบาป ตกนรกคือเก่า
นอกจากนั้นไป ผู้กินสุราเมรัยของมึนของเมา อันนี้ก็บาปคือกันทำเราผิดปกติ มันเป็นเครื่องยอมใจของเฮา ของเมา คันกินเนี่ยมันเป็นบาป กินเนี่ยเป็นบาป คันไปเผาทานเนี่ยทุกหลอกควนใส่หูใส่ตา คันเอาทานไปขายเนี่ยซื้อเรามากินจักเจ้านึงโอ้ ปันคนเป็นได้หอยสร้างตัว คุยบ่อึดบ่ทุกข์บ่ยากบ่ลำบาก นี่ กลับมาเฮือนขี่แมวเต็มลงจ้า ของชาแล้ว มันหลงมันทำให้เราหลงทั้งหาการนี่เป็นเวรวิรัตเวท เว้นหาประการอย่าพากันไปทำมัน อย่าพากันไปประพฤติมันอย่าพากันไปปฏิบัติมัน เป็นบาปทั้งภพนี้เป็นบาปทั้งภพหน้า ภพใดๆมันก็เป็นบาปมันบ่ดี นี่มันบ่ดีบ่งาม สิ่งทั้งหลายเรานี่แหละ มันสร้างคนเราให้ต่างกัน สัตเตกัมมังวิภัตติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลี้ยวได้ประณีตต่างๆกัน สัตว์ทั้งหลายเป็นจังบ่คือกัน คนเฮาเกิดมามีความสุขบ่คือกันมีความทุกข์บ่คือกันมีความคิดบ่คือกันเป็นหยัง กรรมมั่งสัตเตวิภัตติกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เหลวประณีตต่างกัน การกระทำต่างกันความอยู่ก็ต่างกันความเห็นก็ต่างกันความคิดต่างกัน เขาอยู่สบายเขาอยู่ทุกข์อยู่ยาก เขาเกิดในตระกูลอันสนุกสบายเขาเกิดในตระกูลทุกข์ตระกูลยาก เขาอยู่ในเมืองในหน้ากินสบายสุขสบายเขาอยู่ในป่าในดงมันทุกข์มันยากมันลำบาก อย่างนี้เป็นต้น ก็เพราะเราบ่แก้ตัวเขายากเถื่อในความเป็นจริงในพระพุทธเจ้าเพิ่นเกิดอยู่ป่า เมื่อเพิ่นเกิดอยู่ป่าเพิ่นก็ ศึกษาธรรมะอยู่ในป่าเกิดอยู่ป่า เพิ่นก็แสดงธรรมะอยู่ป่า ให้ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นไปก็อยู่ป่า เพิ่นนิพพานก็นิพพานอยู่ป่าไอ้ความเป็นจริงอันผู้ที่อยู่ป่านั่นให้เฮาหูจักป่า ให้เฮาหูจักป่า อยู่ในป่าบ่แม่นใจเฮาก็เป็นป่าอยู่ในป่าใจเฮาเป็นพระ คือพระพุทธเจ้าทรงสอน อยู่ในเมืองมันมีความวุ่นวาย ออกมาประพฤติปฏิบัติอยู่ในดงในป่ามันเงียบมันสงัด ปัญญามันเกิดผมมีปัญญาผมพิจารณา เอาความสงบเป็นเพื่อนเอาความระงับเป็นเพื่อน เอาเครื่องแวดล้อมทั้งในเป็นที่อยู่ เอาภูเขาเรากาเป็นที่อาศัยเนี่ยเมื่อครั้งมีปัญญา ดูสัตว์สาวาสิ่ง ดูต้นไม้ดูสภาวะทั้งหลายมันดื่นเรื่องบันเทิง ดูเสียงนกฟังเสียงนกมันห้องมันก็ห้องไปตามสภาพของมัน ฟังแล้วก็ม่วนเสียงนกกันแม้นมันสิห้องอยู่เบิดมือเบิดเว้นจังซั่นมันก็สบายใจอยู่เขาฟังเสียงนกห้อง มันบ่ได้เบียดเบียนผู้ใดมันบ่ได้ว่าให้ผู้ใดฟังแล้วใจก็เพลินแม่นหูได้ยินอยู่ใจก็สงบอยู่อันเสียงคนนี่มันบ่สงบนะ แม่นสิพูดดีจังถึงมันก็บ่สงบ แม่นสิเอาดนตรีแม่นสิร้องเพลงอยู่ซั่นฟังบ่สงบคือกัน บ่สงบคือกัน มันม่วนหลายใจมันเปิดมันเพลิน ได้ยินเสียงปล่อยเสียงด่าอีกก็แห้งเวียนไปอีก เสียงมนุษย์นี่มันบ่สบายจะเถื่อ คันบ่พูดออกมาจากธรรมะน่ะมันบ่สบาย ธรรมชาติมึงกูด่ามึงมึงด่ากูกูปล่อยมึงมึงปล่อยกูอยู่ในบ้านในเมืองนี่ วุ่นวายหลาย นอกจากธรรมะ ธรรมชาติเป็นอย่างไรเสียงคนขันฟังก็หลงไหล ขันเสียงมันล่ำขึ้นอย่างเสียงมันบังเพ่งกันว่า ถึง นั่นเสียรอบบอยังจะยุดจักฟัง
ฟังเห็นบ่ เขาวิทยุไปล่ำให้ฟัง แดดเผาหัวอยู่กันล่ำให้ฟังก็ยังไข้ๆได้จังหน่อย ตัวแห้งเบิดมวนจังซั่น คันถือบทที่มันด่ามันว่าเจ็บๆแสบไป แต่ว่าสบายใจอีกนี่เสียงคนเสือมันบ่สบาย ฉะนั้นเสียงคนน่ะให้เป็นเสียงธรรมะให้ใจเป็นธรรมะให้พูดธรรมะให้เว้าธรรมะ
น่าฟัง น่าฟัง น่าดู น่าศึกษาน่าพิจารณา ดีก็บ่แม่นดีเกินดีดีอยู่ในความสงบใจเยือกเย็นสบาย เสียงคนขาใจดีเดือดร้อนฟุ้งซ่านรำคาญเกิดราคะเกิดโทสะเกิดโมหะ อยากได้มันอยากไปขามันอยากจับมันมาอยากไปใกล้มันอยากไปจูบไปส้มมันจังซี่ ขันเสียงนกมันฮ้องเกิดบ่ได้คิดจังซั่น ฟังก็บ่เกิดหักบ่เกิดสั่งเป็นธรรมชาติม่วน ถ้าหากว่าประโยชน์ในปัจจุบันนี้
ถ้าไปเฮ็ดบนมันผิดนั่น มันก็ผิด บนไหนมันผิดบนนั้นมันเป็นนรก อยู่หั่นนรก อยู่บนมันผิดหั่น บนไหนเพิ่นว่ามันผิดเนี่ยบนหันน่ะเป็นนรกแต่คันไปทำน่ะผิดโลดน่ะ ผู้ใดไปทำมันก็ผิด ผิดเนี่ยก็ถ้าผิดเดี๋ยวก็เป็นทุกข์แล้วเดือดร้อน นั่นเรียกว่าตกนรก ผู้ใดเป็นทุกข์กับผู้นั้นเป็นสัตว์นรก นี่ นรกมันอยู่นี่ อาทินา ของผู้อื่นซึ่งบ่เป็นของเฮา ของไผก็ตาม บ่เป็นของเฮาอันนั้นน่ะเฮา ถ้าไปเอาขามสิทธิ์ผู้อื่นไปเอาไปทำไปเฮ็ด มันก็ผิดอีกนั่นก็ดีเพราะว่าของของผู้อื่นเขาบ่ได้ให้เฮาเฮาบ่ได้ซื้อเอา เฮาไปขโมยเอาไปลักเอา ไปปล้นเอานั่นก็ผิด หันก็เป็นนรกอีกหันก็ดี มันผิดไปทำเกิดเหตุเดือดร้อนเลยทุกข์ เขาจับ เขาตี ระแวงในจิตในใจทั้งกลางค่ำกลางคืน กลางเวียนกลางเว้นเป็นทุกข์เป็นร้อนบ่สบายใจ คนบ่สบายใจมันเป็นทุกข์ คนไปทำความผิด นั่นแหละคือคนไปตกนรก ผู้ใดตกนรกกับผู้นั้นร้อนผู้นั้นเป็นทุกข์ นรกมันมีอยู่ซุมื้อนี่บ่มีแต่ตายเดี๋ยวจึงเป็น มันเป็นเดี๋ยวนี้ ให้หูจักนรกเดี๋ยวนี้เฮาเข้าถึงนรกก็หูจัก เฮาพ้นจากนรกแล้วก็หูจักให้หูจักเจ้าของ ที่สร้างความดีความชั่วเมื่อไรพระพุทธเจ้าสอนว่าให้หูจักในปัจจุบันนี่ บ่แม่นว่าสวรรค์สิไปฮอดมื้ออื่นชาติหน้าผลจังสิหูจักนรกตายไปแล้วชาตินี้ชาติหน้าจังสิตกเดี๋ยวนี้ ตกอยู่นี่ นั่นของเขาเนี่ยมันผิด ไปลักมันที่ ไปขโมยของเขาผิดปีนี่ผิดเดียวนี่ผิดวันนี่ได้ไหมดีบดีเขาขาเขาตายเขายิงเขาจับไปติดแต่ร่างกันนะ นี่เรียกว่านรกมันมีอย่างสี่ พอนรกมันอยู่บนไหนอยู่ควบอยู่บนมันผิด ถึงอย่าไปทำผิดถ้าไปทำผิดเดี๋ยวมันผิดมันผิดเดี๋ยวมันตกนรกเป็นทุกข์ ถึงแม้เราทำไป บ่มีไผหูจักเฮาคือกัน แต่เฮาหูจักตัวเฮาเอง ทำอยู่ผู้เดียวก็หูจักทำอยู่หลายคนก็หูจักทำอยู่ที่มืดที่แจ้งเฮาก็หูจัก ถ้าผู้หูจักแล้วก็ต้องหูจักกัน กาเมสุมิจฉาจาร ขามสิทธิ์ซึ่งกันและกันลูกลูกเมียเมีย ในครอบในครัวเป็นต้นนอกใจผัวก็บ่ดีนอกใจเมียก็บ่ดี ขามสิทธิ์กันลองมืออันนี้ก็เป็นทุกข์อยู่ ตกนรกอีก ตกนรก เขาเห็นเป็นบุคลาธิฐานเมื่อไหร่ เห็นต้นงิ้วว่าใหญ่เมื่อไหร่ ผู้ใดขามสิทธิ์ของผู้ใดก็ แก้ผ้าป้าเปื่อยขึ้นต้นไม้ต้นงิ้ว ผู้หญิงป้าเปื่อยผู้ชายป้าเปื่อย ขึ้น อยู่ทั้งดุมเมื่อไหร่ หมากัด หมาบักใหญ่อยู่หันสองตัวมันกัดเอา ลูบขึ้นต้นงิ้ว คันดูขึ้นตัวงิ้วกันขึ้นตัวงิ้วน้ำงิ้วมันช่องลงมา ปักเอา หนังขาดไปใส่ขาดไปมันก็บ่ตายเป็นอย่างมันอยู่น้ำกำมัน สัตว์มันก็ดี เพิ่นเฮ็ดให้เห็นโดยตาเฮา เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนี่คือมันผิดนั่นเอง คันขึ้นไปฮอดยอดก็บ่เป็นตาอยู่อย่างว่า ตัวงิ้วน่ะ แห้งที่ตอดหัวเอาถึงๆ กาที่ แห้งซบเล็กกาซบทอง มันบ่ซบธรรมดาคือซบแห้งมันซบเด็ก ขวดมันสิแกนบนอย่างนี้แกนกว่านี้ ถ้าแม่งกากับซบทอง มีแต่ซบจริงๆทั้งนั้นน่ะตอดหัวเฮาอีก ก็คือความรวดดอดกระวนก็ว่าคือความผิดนั่นเอง หันลงมาจากพวกนิ้วอีก น้ำนิ้วก็ซ่องขึ้นไปอีกอ้าว อยู่จังสัน หนังขาดสนานพานปืนก็มาเป็นทุกข์หลาย มาอยู่ทั้งรวมก็อยู่